นะคะนักเรียนได้ยินมาเยอะมากนานมากวันนี้นักเรียนคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกไหม การบูลลี่เขาว่าบูลลี่บูลลี่บูลลี่เนาะ นะคะนักเรียนว่าการบูลลี่เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ ฝ่ายหนึ่งกระทำกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยการเจตนาหรือไม่เจตนา
เจนก็จะบอกว่าอ่าล้อชื่อพ่อแม่
อ่า
อืมในความรู้สึกของหนูหนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นการบูลลี่กัน
นักเรียนว่าเป็นไงคะ เราชื่อพ่อแม่เป็นไงคะ สมควรไหมอ่ะ ไม่สมควรมันเป็นการไม่สมควรเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าเป็นการบูลลี่โดยเจตนา ต่อไปนี้ทำไหมคะ ทำไหมเราเรียน วันนี้ครูจ๋าบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจแต่ บางทีเนี่ย เราสมมติสมมตินะชื่อพ่อแม่เราชื่อดำชื่อแดงเงี้ยเราพูดคำว่าสีดำสีแดงกลายเป็นว่าเฮ้ยครูเพื่อนล้อชื่อพ่อหนูชื่อดำแต่บางทีเพื่อนเขาคุยกันเรื่องสีอยู่แล้วเรียนว่าอันเนี้ยเจตนาไหม ไม่เนาะเรา ในตัวเราเองเราฟังผ่านไปได้ไหมคะ ฟังผ่านได้ไหมเพราะบางทีมันไม่ใช่หรอกแต่บางทีคนพูดอาจจะเจตนาก็ไม่รู้นะแต่ทางนี้ทางนั้นมันอยู่ที่ คนกระทำเนาะว่าเจตนาหรือเปล่าผลกระทบนั้นจะไปโดนที่ตัวเขาด้วยใช่ไหมคะ
ที่ปหกเคยเขียนให้ครูดูแล้วว่าหนูเคยโดนบูลลี่ยังไงใช่ไหมโดนรังแกยังไง การเพื่อนบอกว่าการบูลลี่คือพอเวลาถามคนที่แกล้งเพื่อนก็บอกว่าเล่นกัน แต่การบูลลี่คืออะไรลูก การเล่นกันคือการต้องเล่นกันทั้งอะไรคะลูก เล่นกันทั้งอะไรคะ ทั้งสองฝ่าย
ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเรื่องบูลลี่ในใจเยอะแยะเลย นะเยอะแยะเลย ยกมาสักเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเพื่อน อาจจะกับพ่อแม่ก็ได้ กับคนรอบข้างกับได้นะ ครับ ยอมรับฟัง
คนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ
ใช่ ยอมรับ
เราต่อเลยค่ะ
เขา บูลลี่ว่าผมเหมือนกุ้งแห้ง ผมก็ <laughs> ไม่ชอบ เท่าไหร่ ไม่ได้ทำอะไรครับก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะแบบ น้ำหนักแบบ สมส่วนให้ดูแบบไม่อ้วนมาก ครับ ไม่มีอะไรหรอก
โอเคค่ะ
ไม่อะไร
พร้อม
เออ เขาแสดงว่า
ยูโรยูโรไม่โกรธจริงป่ะครับ
จริงหรือว่า
ไม่จริง
จริงหรือว่าไม่จริง
อ่าลองคุยให้ฟัง
เออ ลองความรู้สึกเลย
ในเพราะครูเห็นบางคนน่ะโดนล้อบางคำโดนล้อว่าเหยินโดนล้อว่าโอ้โหแบบโกรธแบบจริงๆเลย
เรียนเลยลูก อ่าลองลองลองสื่อสารให้ฟังว่าวิธีจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง
ไม่โกรธครับ
จริงใช่ไหม
จริงครับ
จริงๆลึกๆเลยเหรอ
ไม่เคยโกรธเลยครับ
อยากอยากเอออยากรู้ความความรู้สึกอะว่าทำไมไม่โกรธเพราะอะไร
มันเป็นรูปลักษณ์ของเราครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของเราที่เราภูมิใจ
ครับ
ต่อให้เหยินเราก็ภูมิใจไม่มีใครเหมือนเรา
ครับ
พอเหยินปั๊บเราหันปุ๊บมีเราคนเดียว
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหม ไม่เคยโกรธเลย วิธีคิดได้ อ่าแสดงว่าเป็นคนมันเป็นรูปรูปลักษณ์ของเราแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าตรงเนี้ยเรายอมรับ เรายอมรับรูปร่าง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมัยพรเยรามอยู่ม สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลดีสิงห์อิน อยู่ชั้นม สอง ค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆพี่ๆในโรงเรียนว่าการไม่บูลลี่กันทำไงนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้งั้นเราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเจอน้องๆแล้วนะคะ เราไปถามน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย ขอสัมภาษณ์หนูหน่อยได้ไหมคะว่าหนูเคยถูกเพื่อนกลั่นแกล้งบูลลี่แบบไหนอะคะ
เอิ่มเคยโดน ล้อว่าอีกระเทยอีไฝ แล้วก็อีตุ๊ด แล้วก็ อีอ้วน
แล้วหนูมีการจัดการยังไงเหรอคะ
เดินหนีไม่สนใจแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทีนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันเองนะคะว่าเคยโดนรังแกอะไรแบบไหน งั้นเราขอสัมภาษณ์เธอก่อนนะ เธอเคยโดนรังแกประเภทแบบไหนเหรอคะ
เป็นวาจาค่ะ
อืมแล้วถ้า โดนแบบนี้จะแนะนำคนอื่นว่าจะมีการจัดการยังไงเหรอคะ
ให้ลืมๆไปค่ะและอย่าเอาขยะมาใส่ในใจเราแค่นั้นก็พอแล้ว
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ส่วนเราเราจะโดนเป็นเรื่องที่ส่วนสูงและผิวพรรณเรา ตอนแรกเราก็รู้สึกว่า อืมทำไมต้องมาล้อกัน ก็รู้สึกเสียใจ แต่พอบอกว่าเริ่มโตมาโตมาแล้วก็ได้รู้ว่ามันก็เป็นแค่สิ่งภายนอก เราก็แค่ไม่ต้องไปฟังคนอื่น แค่เราสวยในแบบของเรา เราเป็นในแบบของเราก็ดีอยู่แล้วค่ะ งั้นขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภาผู้เจริญชื่อเล่นชื่อนานาค่ะ
อยู่ชั้นปอะไรคะลูก
อยู่ชั้นป สาม ค่ะ
วันนี้คุณครูจะขอสัมภาษณ์น้องนานาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า หัวข้อที่คุณครูจะมาสัมภาษณ์วันนี้ก็คือ อ่า นานาเคยโดนรังแก โดนบูลลี่ โดนเพื่อนแกล้งในชั้นเรียนไหมคะลูก
บ่อยอยู่นะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นพวกตูนนะคะพอละหนูยืนอยู่เฉยๆปุ๊บ ตูนก็ชอบมาตีหลังหนูค่ะ
อ้าวแล้วเราเคยถามไหมว่าสาเหตุอะไรที่จะมาตีหลังเรา
หนูก็เคยค่ะ
แล้วเขาตอบว่าไงลูก
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาอยากตีค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงเวลาเพื่อนมาแกล้งเราแบบนี้
เราเราก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ
แล้วเราจะจัดการกับอารมณ์ของเรายังไงเมื่อ อ่า เพื่อนมาแกล้งเราแล้วเรารู้สึกแบบนี้รู้สึกเสียใจแล้วเราจะจัดการอารมณ์ของเรายังไงให้มันสู่ภาวะปกติอะลูก
เราจะนั่งอยู่คนเดียวชมวิวไปเรื่อยค่ะ
แล้วอ่า มีการแก้ปัญหาอะไรไหมเช่นการบอกคุณครูหรือการไปบอกผู้ปกครองอะไรมีไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะแบบ
แล้วคุณครูช่วยแก้ปัญหาให้ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เอ แล้วอยากฝากบอกอะไรกับคนที่ชอบแกล้งบ้าง
อย่าแกล้งหนูอีกนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้เขาเนี่ยมาดู feedback ของของของเขาแต่ละคนว่าเมื่อเขาทำลงไปกับสิ่งที่เขาได้รับอ่ะมันมีความสุขหรือเปล่า หรือ กับเพื่อนที่ถูกกลั่นแกล้งเนี่ย เขามีความรู้สึกยังไง
อืม
แล้วถ้าจะมองย้อนกลับไปที่ตัวเขาเองที่ถูกทำบ้างจะเป็นยังไงครูอยากจะให้เขาเคลียร์ปัญหาของกันและกันให้ให้เสร็จก่อน อ่าถ้าหากว่ามันยังไม่ได้ผล ก็ต้องหาวิธีการว่า จะทำโทษกันยังไง นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าทราบนะก็จะเรียกมาแล้วก็จะสอบถามถึงสาเหตุนะของการแกล้งกันการรังแกกัน ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงผลเสีย แล้วก็ให้เขาเข้าใจความรู้สึกของฝ่ายตรงข้าม คือไม่ใช่เอาแค่สนุกของตัวเองอย่างเดียว ก็ต้อง นึกถึงใจเขาใจเรา พูดถึงผลเสีย พูดถึงผลกระทบ
ถ้าเกิดว่านักเรียนแกล้งกันนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องเรียกนักเรียนมาคุยกันก่อน ว่าเขาแกล้งกันทำไมทำไมถึงแกล้งกัน ขอเหตุผลเขาว่าถามเขาทีละคนเลยค่ะ ถามจากคนที่เริ่มแกล้งก่อนว่าทำไมถึงแกล้งเพื่อน ขอเหตุผลเขาแล้วก็ช่วยปรับทัศนคติของเขาสองคนว่าให้เขาทำความเข้าใจกันว่าที่เพื่อนแกล้งเนี่ยเพื่อนไม่ได้ตั้งใจที่จะแกล้งหรือขอเหตุผลที่เพื่อนแกล้งค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอคะวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ผอเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่โรงเรียนของเราเนี่ยได้เข้าร่วมในโครงการของโรงเรียนสร้างเสริมสุขภาวะทั้งระบบกับมูลนิธิ Path to Health นะคะอาอยากจะสอบถามผอว่าในด้านผู้เรียนเนี่ยโรงเรียนเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับในด้านผู้เรียนนะครับเด็กเราสามารถอ่าเขาเรียกมีสุขภาวะที่ดีขึ้นไม่ว่าในเรื่องของระเบียบวินัยการแต่งกายความสะอาดและความปลอดภัยที่อยู่ในโรงเรียนนะครับเด็กเรามีความเชื่อมั่นอ่าเข้ามาเรียนในโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องการรังแกกันนะครับ อ่าตั้งแต่เรารับโครงการของ Path to Health เข้ามานะครับ อ่าเด็กเราเนี่ยก็จะมีรู้สึกว่าจะ ในการที่ทะเลาะกันหรือการบูลลี่กันในเรื่องของความไม่อกเข้าเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยเด็ก มีมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนขึ้นครับก็มีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้นแล้วก็สามารถดำเนินการไปในทางทิศทางที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับเรื่องความสะอาดความมีระเบียบวินัยเนี่ยเห็นได้ชัด จากการที่เราประเมินดู
อืม
ในหลายๆด้าน
ค่ะ
นะครับ
แล้วในด้านของบุคลากรของโรงเรียนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างคะ
อ่าคุณครูของเรานะครับก็ เข้าใจเด็กมากขึ้นแล้วก็การทำงานการสื่อสารกับเด็กนะครับ ก็ง่ายมากขึ้นเลยครับเด็กมีหลังจากที่เด็กเขาได้ ได้สัมผัสกับโครงการเนี้เข้าไปแล้วได้รับ รับโครงการเนี้เข้ามาเด็กก็จะเชื่อฟังคุณครูมากขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นในในตัวเด็กเลยเนี่ย ที่เห็นได้ชัดเลย อ่าการไม่รังแกกันเนี่ยเด็กเขา ไม่สร้างปัญหาให้กับคุณครูเราเลย
อื
นะครับ
ม อ่าแล้วสุดท้ายนะคะก็ในด้านของการจัดการบริหารของโรงเรียนของท่านผอเนี่ยเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ได้รับโครงการสร้างเสริมสุขภาวะของมูลนิธิ Path to Health เข้ามาค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกในด้านผู้เรียนและก็ด้านบุคลากรนะครับหลังจากทั้ง อ่าสองด้านเนี่ย อ่าเราพัฒนาครูและเด็กเนี่ยไปในทิศทางที่ดีและการบริหารจัดการในการทำดำเนินงานในโรงเรียนนะครับมันก็พัฒนาไปได้ทุกระบบเลยนะครับในเรื่องของ อ่าอย่างเช่นเข้าถึงตัวนักเรียนเข้าถึงผู้ปกครองนะครับแล้วก็ทำทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเชื่อมั่นชุมชนเชื่อมั่นนะครับและผู้ที่มีส่วนได้เสียอ่าในโรงเรียนเนี่ยเชื่อมั่นโรงเรียนเรามากขึ้นแล้วก็ได้ Path to Health เนี่ยเข้ามาช่วยวางระบบให้เรา เราก็เดินตามระบบที่แพทวางมาให้เรานะครับ เราก็ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนไปไปในทางทิศทางที่ดีนะครับสามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องครับ
ค่ะอ่าวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผอมากเลยนะคะที่มาให้แชร์ผลลัพธ์ของโรงเรียนของเราให้ได้ฟังกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ